หน่วยที่ เก้า โมเดลการทำธุรกิจในยุคดิจิทัล รายวิชาพื้นฐานธุรกิจดิจิทัล สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ เก้า ซึ่งเป็นหน่วยสุดท้าย ในรายวิชานี้จะประกอบด้วย ความหมายของโมเดลธุรกิจ ความสำคัญของโมเดลธุรกิจ ประเภทของโมเดลการทำธุรกิจในยุคดิจิทัล เครื่องมือช่วยออกแบบโมเดลธุรกิจ องค์ประกอบของเครื่องมือช่วยออกแบบโมเดลธุรกิจ โมเดลธุรกิจแพลตฟอร์ม ความหมายของโมเดลธุรกิจ โมเดลธุรกิจ Business Model ก็คือการนำเสนอธุรกิจที่ครอบคลุม ซึ่งมีทิศทางที่ชัดเจนในการดำเนินงาน ช่วยให้เจ้าของธุรกิจและทีมงานมีความเข้าใจร่วมกันว่าจะสร้างรายได้อย่างไร พร้อมเดินหน้าได้ถูกทาง ตรงตามเป้าหมาย เป็นเครื่องมือในการอธิบายองค์ประกอบและความสัมพันธ์ที่นำไปสู่การสร้างมูลค่าทางธุรกิจ เป็นคุณค่าที่สามารถส่งมอบแบ่งปันและแจกจ่ายให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ความสำคัญของโมเดลธุรกิจ หนึ่ง เป็นโครงสร้างของการทำงานที่จะช่วยทำกำไรและสร้างรายได้ให้กับบริษัท สอง ช่วยให้บริษัทสามารถจัดการต้นทุนและคาดการณ์รายได้ของบริษัทได้ สาม ช่วยวางกลยุทธ์ทางการตลาดและสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันของตลาด ประเภทของโมเดลการทำธุรกิจดิจิทัลในยุคดิจิทัล หนึ่ง เป็นโครงสร้างการทำงานที่จะช่วยทำกำไรและสร้างรายได้ให้กับบริษัท สอง ช่วยให้บริษัทสามารถจัดการต้นทุนและคาดการณ์รายได้ของบริษัทได้ สาม ช่วยวางกลยุทธ์ทางการตลาดและสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันของตลาด ประเภทของโมเดลการทำธุรกิจดิจิทัลในยุคดิจิทัลประกอบด้วย หนึ่ง ประเภทธุรกิจดิจิทัล สอง ประเภทสมัครสมาชิก สาม ประเภทบริการแบบพรีเมียม สี่ ประเภทโฆษณา ห้า ประเภทการตลาดแบบพันธมิตร หก ประเภทการระดมทุน เจ็ด ประเภทแบ่งปัน แปด ประเภทบริการตามความต้องการ เครื่องมือช่วยออกแบบโมเดลธุรกิจ เครื่องมือช่วยออกแบบโมเดลธุรกิจ Business Model Canvas เป็นเครื่องมือที่ช่วยออกแบบโมเดลธุรกิจพื้นฐาน จะทำให้มองเห็นรายละเอียดต่างๆของธุรกิจตัวเองได้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นทั้งจุดเด่น จุดด้อย ข้อได้เปรียบ ข้อเสียเปรียบ กิจกรรมหลักของธุรกิจ หรือแม้กระทั่งคู่ค้าและลูกค้าคือใคร ซึ่งจะช่วยให้มองเห็นธุรกิจในภาพรวมที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันในทุกๆฝ่าย องค์ประกอบของเครื่องมือช่วยออกแบบโมเดลธุรกิจ หนึ่ง การมีพันธมิตร สอง การสร้างกิจกรรม สาม การจัดการทรัพยากร สี่ การมองหาจุดเด่น ห้า การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า หก เรียนรู้กลุ่มเป้าหมายของลูกค้า เจ็ด มองหาช่องทางการจัดจำหน่าย แปด วางแผนเรื่องรายได้ เก้า จัดการเรื่องต้นทุน โมเดลธุรกิจแพลตฟอร์ม โมเดลธุรกิจแพลตฟอร์ม Platform Business Model ก็คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกในการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภค ทำให้เกิดการสร้างมูลค่าผ่านการแลกเปลี่ยนสินค้าบริการหรือข้อมูล แตกต่างจากโมเดลแบบดั้งเดิม ที่มูลค่าจะเกิดตามลำดับจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภค ด้วยตัวแพลตฟอร์มต่างๆทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆในระบบนิเวศแบบเครือข่าย โมเดลธุรกิจแพลตฟอร์มมีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ตลาดที่หลากหลาย สอง ผลกระทบต่อเครือข่าย สาม ข้อมูลเชิงลึกที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล สี่ โครงสร้างพื้นฐานที่ปรับขนาดได้ ห้า พลวัตของระบบนิเวศแบบเครือข่าย ความสำคัญของโมเดลธุรกิจแพลตฟอร์ม หนึ่ง เครือข่าย สอง นวัตกรรมและขนาด สาม การเข้าถึงและโอกาสที่เท่าเทียม สี่ การควบคุมข้อมูลและข้อมูลเชิงลึก ห้า การสร้างรายได้และการกระจายรายได้ จบหน่วยที่ เก้า โมเดลการทำธุรกิจในยุคดิจิทัล รายวิชาพื้นฐานธุรกิจดิจิทัล ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วย และฝึกปฏิบัติในงานด้วยนะครับ